สวัสดีค่ะ นกมีดหมอนะคะ วันนี้ได้มีมีดของหลวงพ่อกวยนะคะ มาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ มีดเล่มนี้ ด้ามรวมฝักอยู่ที่เกือบ 5 นิ้วนะคะ เฉพาะใบอยู่ที่ 3 นิ้วนะคะ เป็นมีดปากกานะคะ พกพาสะดวกนะคะ มีดเล่มนี้ นี่นะคะทุกท่าน สวยงามกระทัดรัดนะคะ ความยาวของมีดก็เป็นมีดทรงกระทัดรัดนะคะ เป็นมีดสำหรับพกพานะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านในของมีดกันนะคะ นี่นะคะทุกท่าน เป็นมีดหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโฆสิตารามนะคะ สวยงามนะคะทุกท่าน ท่านใดมีใจรักและศรัทธาในมีดหลวงพ่อกวยนะคะ อยากได้ไปบูชา ก็โทรมาที่เบอร์ 094 0567 445 นะคะ เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์นะคะ ขนาดพกพา ติดตัวไปไหนมาไหนนะคะทุกท่าน พุทธคุณของท่านเข้มขลังแน่นอนนะคะ นี่นะคะ สวยงามมากๆ เลย นี่นะคะทุกท่าน อยากได้ภาพเพิ่มเติมนะคะ ก็ทักไลน์มานะคะ สนใจก็โทรมาสอบถามทักทายกันได้นะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านช่วยกดกระดิ่งกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปให้ด้วยนะคะ นกมีดหมอสวัสดีค่ะ